เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งเห่าของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสามกันแล้วนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปมังอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจ เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจพี่เขาไว้ด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เจ้าเป็นอะไรไหม หากยังก้าวเข้ามาอีก ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ ก็ได้ ข้าไม่เข้าไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นเมนหรือไง ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตเจ้านะ เมื่อครู่นี้ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้สินะ ขอบคุณ เจ้าเป็นนักปรุงยางั้นเหรอ เออ อย่างน้อย เจ้าก็ยังมีจิตสำนึกฮะ ใช่ ข้าคือนักปรุงยา เจ้าหนูนักปรุงยา หากมีโอกาส เราคงจะได้พบกันอีกในอนาคต เฮ้อ ผู้หญิงที่ดุร้ายเช่นเจ้า จะดีกว่า หากในอนาคตไม่ได้เจอกันอีก เจ้าเด็กโง่ เจ้าเองก็ฉลาดอยู่นะ ที่เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากความโกลาหลนั้นเพื่อไปยังที่อื่น เออ ที่จริงข้าแค่อยากลองดูว่ามันจะมีของดีเหมือนสถานที่ที่แล้วไหมนะครับ ฮิ ยอมแพ้เสียเถอะ ขนาดเปลี่ยนสถานที่มาสองถึงสามแห่งแล้ว ข้าก็ยังไม่พบอะไรเลย มันคงแล้วแต่โชคของเจ้าแล้วล่ะนะ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ มันมีจริงๆ นี่มันพลังปราณอะไรกัน ข้าอยู่ที่ไหน เอ๊ะ พระราชวัง เขาเป็นใครกัน เอ๊ะ คนล่ะ พระราชวังล่ะ ลูกปัดหรือ ลูกปัด เจ้าเม็ดสีเหลือง มันหายไปแล้ว อ้าเจ้าเด็กโง่ ในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้วหรือ เจ้านั่งอยู่นี่มาสองสามวันแล้วนะ อะไรนะ สองวันเลยหรือ และที่สุสานเป็นยังไงบ้างล่ะครับ ต้องรีบไปดูสถานการณ์ที่นั่นแล้ว เอ๊ะ คนเยอะมาก โชคดีที่ยังไม่มาสายเกินไป ขอบเขตราชาขั้นสูงมากันแล้วสินะ ว้าว ขอบเขตราชา ในที่สุดพวกเขาก็มาแล้ว ศึกที่แท้จริงกำลังจะเริ่มแล้ว อ๋อ นั่นมัน สัตว์ร้าย นั่นมันสัตว์ร้ายแน่นอน และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ